สวัสดีค่ะ มาพบกับเกล้าตามรอยเองนะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกกวางตุ้งดอกฮ่องกง
ไปยัง
ไปค่ะ
โอ้ฟ้าสวยวันนี้ฟ้าสวย
ทำร่องก่อนนะลูก ต้องเตรียมเขาเรียกเตรียมดิน
เตรียมดินนะคะ
ขั้นตอน เตรียมดินเตรียมร่อง
เดี๋ยวก่อนลูก
ไปถามป้าเหลียวที่ว่า ขี้วัวอยู่ที่ไหน
ไปเดินไปถามป้าเหลียวอยู่ตรงในห้องครัวฮะ
เดี๋ยวขี้วัว
ขี้ก้าว เอ้ย ขี้วัวอยู่ไหนจ๊ะ
ขี้วัว
อ่ะไปถามป้าเหลียวก่อนเลย
ถามลุงเอื้อนกันนะลุงเอื้อน
เดินไปเลยเดินไปเถอะ
ต้นอะไรอ่ะ
โป๊ยเซียน
นางผมเอ่อยาดมตาปัวเสียน <laughs> เพราะว่าเพราะว่าทำไมถึงเรียกว่ายาดมตาปัวเซียนเพราะว่าทำจากดอกปัวเซียน
เปล่าค่ะ เขาตั้งชื่อดอกโป๊ยเซียนเฉยๆ มอนี่คือเพราะว่าอะไร เราใช้ขี้อะไรคะ ขี้วัว
ที่วัวจะอยู่ข้างหลัง
สรุปว่าวิชาการเกษตรนี่วิชาในส่งครูให้ของพ่อของลูกอะ
ของลูกหรือของพ่อ
เออ
อีขี้วัว
ขี้ไก่ค่ะอันนี้คือ
แล้วขี้วัวมันมีประโยชน์ต่อกับเรายังไง
ต่อดินค่ะ เพราะว่าเราทำให้ดินน่ะต้องการสารอาหารธาตุอาหารใช่ไหม ซึ่งขี้วัวเนี่ยมี มีสารอาหารธาตุอาหารอะไรบ้างปะ
มีไนโตรเจน
ไนโตรเจน แล้วอะไรอีก
แต่ว่าแต่ว่าขี้วัวมัน
โพแทสเซียม
แต่ว่าขี้วัวเป็นที่อยู่อาศัยของแมงกุจิ
ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม เห็นไหม ดินต้องการธาตุอาหารเหมือนคนเลย
โคลิเซียม
มันนั้นมันลงหนัง
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าขี้วัวเนี่ย มันเป็นที่อยู่อาศัยของแมงกุจิ
หรอ
ค่ะ
ที่น้องก้าวชอบกินนะนะ
ไม่ใช่ แต่ว่าเมนูของภาคอีสานจะเรียกว่ากุจิเบ้า
อะไรนะ
กุจิเบ้า
กุจจีเบ้า
แต่ว่ากุจิเนี่ยชอบกินเศษมูลเป็นอาหาร
อือหือ มูลใครอ่ะ
มันวัวแหละ
อ๋อ ไม่ใช่มูลเก้าใช่ไหม
ไม่ใช่มูลหนู ไอ้กุจิไม่ชอบมูลคน
อ๋อ
เพราะว่าเพราะมูลคนมันเหม็นกว่า
อ๋อ มูลวัวนี่กำลังเหม็นกำลังดีว่างั้น
ค่ะแล้วค่ะเรื่องมาทำการเกษตรดีกว่า
อ๋อ เข้าเรื่อง เยี่ยม แสดงว่านี่ที่ผ่านมาแม่นอกเรื่องมาตลอด
ยก
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เอาให้โดนดินนะลูก ไม่ใช่เอาให้โดนต้น <laughs> ต้นไม้ลุงไม่ได้นะ
ขุดก็ ยกขึ้นยกขึ้นไม่ใช่ยกตัว ยกแขนอย่างนี้
ยกแขนค่ะ ตัวไม่ต้อง เออ การที่เราเอาดินขุดเนี่ย
เตรียมดิน
เป็นการเตรียมดินใช่ไหม เตรียมดินเพื่อที่เราจะได้เอาเมล็ด
หว่าน
หว่าน การขุดดินทำให้ดินร่วนซุยเนาะ แล้วก็สามารถที่ทำให้ดินมันฝังตัวหรือเปล่าคะ หรือไง
ไม่น้ำมันซึมได้ดี
ดูพ่อขัดใจมากเลย
เมื่อกี้เราเจอต้นพริกด้วย
เดี๋ยวไปสับโดนลูก
อ่ะน้องก้าวดูนี่
เกาเอ้ย นี่คือการเตรียมดิน
พรวนดิน
ส่วนดิ
ดูให้กำลังใจพ่อมากกว่าคนทำเกษตรเอง
เมื่อกี้เราเจอพริกขี้หนูแห้งด้วย
เอาแล้วไปเด็ดของป้ามาทำไมนี่
นี่
อ่า แล้วจากนี้ก็เอาเม็ดมา
อ่ะ เม็ดอยู่ไหน อยู่ในมือแม่ อ่ะไป
นี่คือต้น
ผักกวางตุ้ง
ดอกฮ่องกง
ตุ้ง ผักกวางตุ้งดอกฮ่องกงนะคะ อ่ะไปเต็มตัว
โอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
เราก็อย่าใช้เยอะสิ
เม็ดเดียว
อ่ะแล้วก็ก่อน ตอนนี้
ตอนนี้ทำอะไรลูก
หว่านเมล็ดพันธุ์
หวานไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้เป็นตอนอะไรคะ พูดชัดๆ
หวานเมล็ดค่ะ
มาวางตรงนี้ ได้แล้ว นี่
ได้เลย
เหลือไว้ เดี๋ยวก็รดน้ำ
รดน้ำต้นไม้
ต่อไปก็ขั้นตอนของ
รดน้ำเมล็ดพันธุ์
การรดน้ำเมล็ดพันธุ์นะจ๊ะ ไม่ใช่เต้นแล้วลูก
เดี๋ยวก็เอาใบ
ต่อไปขั้นตอนอะไรที่ป๊าบอก
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้หรือเมล็ดพันธุ์ที่เราทำไมคะ
ที่เราปลูกเอาไว้
ที่เราโรยปลูกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะ
เอามือบีบนี้ บีบนี้ มือบีบ ไม่งั้นเดี๋ยว อืมทำให้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆงั้นเดี๋ยวเม็ดมันกระเด็นหมดแล้วลูก เนื่องจากเราเลี้ยงไก่ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้อง
เราก็ต้องเอาอะไรคะ เอาทางมะพร้าวมาปิดเพื่อ
หนึ่ง ต้องการให้เก็บความชื้นไว้
อือฮึ
สอง ป้องกันไก่มาเคลียร์
มาเขี่ยเมล็ดที่เราปลูกเอาไว้ใช่ไหม เมื่อกี้ที่ที่ปาพูดไหมว่าเราปิดทางมะพร้าวนี้ไว้เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะ เยี่ยมเพื่อให้ดินไม่แห้งก็คือให้ดินชุ่มชื้นเอาไว้ ข้อที่สองคือการอะไรคะ ป้องกันไก่มาคุ้ยเขี่ยเมล็ดพันธุ์ที่เราได้โรยเอาไว้
เพราะว่าไก่มันตัวแสบ
น้องก้าวแสบกว่าไก่อีก